กับนักเตะอีกหนึ่งคนที่ผมรู้สึกว่าความพยายามดี แต่ความสำเร็จมันยังไม่มีจริงๆนะครับลาสมุสฮอยลุนมันเป็นยังไง มันก็ยังไปเข้าอีรอบเดิมครับ ก็คือในเรื่องของความไม่มั่นใจการที่วางเท้าไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นเข้าเท้าซ้ายข้างถนัด หรือว่าจะเป็นการเข้าเท้าขวาที่บางครั้งเนี่ยกองหน้าควรจะต้องทำได้นะครับ ผมก็ต้องวิจารณ์กันไปตามตรงว่าลาสมุสฮอยลุนเนี่ยยังถือว่าไม่ได้อยู่ในมาตรฐานที่จะเล่นฟุตบอลระดับสูงณตอนนี้นะครับ 81 นัดเนี่ย แกเพิ่งมีประตูเพียงแค่ 23 ประตูนะ ถือว่าน้อยมากๆสำหรับกองหน้าตัวเป้าที่แบบจะมาพาทีมลุ้นในการที่จะได้แชมป์อะไรสักรายการหนึ่งเนี่ย ผมย้ำตรงนี้นะครับลาสมุสฮอยลุนยังไม่ถึงมาตรฐานของฟุตบอลระดับสูงนะครับ ก็ฤดูกาลนี้ไม่มีอะไรนะครับที่จะต้องไปว่าเขานะครับ เพราะว่าเราต้องใช้กับตัวผู้เล่นที่มีนะครับ เอาเป็นว่าวิจารณ์ฮอยลุนนิดหนึ่งประมาณนี้แล้วกัน แต่วันนี้ถือว่าเจ้าตัวมีแอสซิสต์ถือว่าได้คะแนนไปลบล้างไปในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับ